ง่วงนอน ไม่ทัน เม้นไม่ทันพิมพ์ไม่ทันเขา ลืม เนาะ ถามกินเขา สิว่าเชิญชวนกันอีกแหละ ยายเสาก็อยากได้อยู่ ถ้ามันแก้ง่วงได้ ยายเสากิน ทุเรียนที่ปลูกใหม่ ปลูกสองเดือนสามเดือนแล้วมั้ง เขายัง ไม่อยู่ ยายเสาก็กินข้าวต้มจีบหนึ่ง นิสัยคนไทยก็ต้อง เอิ้นกันกินข้าวเนาะ บ่แม่นว่า นั่นกินข้าวแลงกับ อะไรเนาะ ยายเสาก็ผัดแตงกวายายเสาก็ตามกาย ฝนไม่ตกค่ะ ฟ้าร้องแต่ไม่ตก สวัสดีจ้าคุณเปาเปาอ้วน คุณประภาก็สวัสดี ฝนมันไปตกตรงที่ น้ำท่วมน่ะ ฝนปีนี้ไปเดินทางยายสุภักถามเออยายสุภัก สวัสดีจ้าเปาเปาว่างั้น ยายเสากับสะสมเวลาหน้าที่ บ่ทันได้ ไหนเนาะ ถามกินข้าว สิว่าเชิญชวนกันอีกแหละ ยายนุชก็จะขอตัวไป ต่อนะคะ ค่ะเดินทางปลอด ยายสาวก็จับอย่างนี้แหละ โทรศัพท์มันก็ อ่อนอ่อนอ่อน มาทักทายให้กำลังใจยายสาวยายสาวก็ ขอบคุณมากจ้า มีธุระไป ยายสุภาพก็สวัสดี คุณสุภาพตอบกับคุณยายนุชสวัสดี ปวดหลัง ไม่มีคนกั้นยายเสาก็ทำไม่เป็นเนาะ ไม่ได้กั้นให้ เพราะว่า ขออนุไม่ทันเพื่อนเลย แถวบ้านฝนตกตอนสี่โมงค่ะทัน เม้นไม่ทันพิมพ์ไม่ทันเขา ลืม ยายนุชยินดีที่ ได้รู้จักจ้าคุณเปา ยายนุช เออาม คุณเปา แล้วก็ก็ยินดี ที่ได้รู้จักจ้าคุณเปาเปา ลุงนั่นเขาดีอยู่ดอก พี่นินพี่สุภักก็ ทักทาย เท่านี้ยายเสาก็อุ่นใจแล้วล่ะจ้ามีเพื่อนคุยไป ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะยายเสาก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากค่ะ เฮ็ดต่อเนาะ ยายเสาก็เฮ็ด เป็นจั่งซี้ล่ะ ยายเสาเฮ็ด ไม่มีคนกั้นยายเสาก็ทำไม่เป็นเนาะ ไม่ได้กั้นให้ เพราะว่า ยายเสาอ่าน ยังไงเนาะ ยายเสาก็ ยังไม่ได้กินดอกยายเสาทำไว้เฉยๆ คนกิน สวัสดี ใส่ปุ๋ยให้ใบเขียวใบใหญ่ด้วย จ้าคุณเปาเปา ที่จะรอให้ถึงสองทุ่มยายเสาก็ เดินเข้าบ้านก่อนจ้า ยายเสาก็ ยังไม่ได้กินดอกยายเสาทำไว้เฉยๆ คนกิน อบอุ่นใจแล้วจ้าพี่ ให้โชคดีจ้า อ๋อ นู่นไปตกทางนู่นดี ตรงที่อยากให้ตกไม่ยอมตกก็ได้เด้อ ไม่ได้ไล่